กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายบุญแก้วสมวงศ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดยโสธร พรรคเพื่อไทย ขอหารือท่านประธานอยู่สองเรื่องครับ คือตอนนี้นะครับจังหวัดยโสธรประสบปัญหาภัยแล้งในช่วง ฤดูแล้งนะครับแล้วก็ สืบเนื่องมาจากพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนนะครับเรื่องจากสถานีสูบน้ำ P1 P5 นะครับ P6 นะครับตั้งอยู่ที่ ตำบลผือฮีตำบลหัวเมืองนะครับแล้วก็ตำบลม่วงนะครับที่ใช้การไม่ได้นะครับเนื่องจากเครื่องชำรุดเสียหายนะครับแล้วก็ ไม่มีหน่วยงานไหนที่จะไปรับผิดชอบโดยเฉพาะกรมชลประทานนะครับได้ไป สำรวจแล้วแต่ก็ยังไม่ซ่อมให้กับพี่น้องประชาชนมีสถานีหนึ่งมี5เครื่องแต่ใช้ได้แค่1เครื่อง นะครับก็ยังไม่เพียงพอต่อพี่น้องทำการเกษตรนะครับแล้วก็เรื่องที่สองนะครับก็ไปชลประทานอีกเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า กรมชลประทานไปก่อสร้าง สถานีสูบน้ำไว้นะครับบ้านลาดมุนีนะครับท่านดูภาพนะครับท่านประธานท่านจะเห็นเลยว่าตั้งแต่ทำจนถึงปัจจุบันน้ำไม่ได้สูบจักหยดครับ ก่อนที่ท่านจะทำนี่ท่านต้องไปศึกษาไปสำรวจว่ามีแหล่งน้ำไหมทำแล้วนี่เงินภาษีพี่น้องประชาชนท่านไม่ได้ เอามาใช้เลยนะครับแล้วก็ไปเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนจะโอนให้อบต.เขาก็ไม่รับนะครับผมได้รับร้องเรียนจากกำนันชัยยาและผู้นำหมู่บ้านโดยเฉพาะกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็ พี่น้องประชาชนได้ร้องเรียนมาหาผมอยู่ตลอดนะครับเพราะว่า สถานีสูบน้ำบ้านนาดบุรีนี่ตั้งแต่ทำมาก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับแล้วก็เครื่องก็ได้พังเสียหายแล้วก็บ้านดอนพึ่งด้วยนะครับฝากท่านประธานผ่านไปยังกรมชลประทานก่อนจะทำอะไรให้ปรึกษาให้ประชาคมกับพี่น้องประชาชนด้วยครับขอกราบขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับต่อไป